ก็คือเรื่องของเอกสารสิทธิ์ ที่ รัฐบาลนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบนี่เขาไม่ออกให้นะครับ ต้องการธรรมชาตินะ ทำไมไอ้หน่วยงานของรัฐอนุญาตให้เขาลงดัง ฝากไว้นะครับฝากไว้ ยังไงก็ฝากให้ถึงหน่วยงานของรัฐและก็ติดตามดูแลปัญหาผลกระทบและก็ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
อ่าก็ขอขอบคุณนะครับ
คือ น้ำมันเนี่ยบอกครับน้ำมันนี่สีส่งมาจากต่างประเทศ เข้ากับซื้อน้ำมันสี่สิบห้าบาทเสมอนี่อยู่บ้านเราส่งไปซื้อน้ำมันสี่สิบห้ามาต่างประเทศพวกควายบ้านนอกขายมาได้เลย ขายมาได้ขายตัวละสองพันตัวซ้ำยังตัว
ขอบคุณกลุ่มที่สองมากนะครับก็เป็นปัญหาเรื่อง
ตัวแทนกลุ่มที่สามนะครับที่มาเล่าเรื่อง สาธารณูปโภคของพี่น้องประชาชนตำบลหน้าโศกตำบลสะอาด เวลาพี่น้องอาบน้ำเกิดตุ้มเกิดพัน เฮ็ดให้ ผู้มือมาเนาะ แต่ที่ว่าสรุปการศึกษาการ เบี้ยยังชีพหรือว่าถนนหนทางไฟฟ้า ให้มันสบายสบายโศกนะครับ ผมก็ขอฝากไว้สั้นนี้นะครับขอขอบคุณครับ
โอเคครับขอขอบคุณกลุ่มที่สามนะครับ
เด็กก็จะเข้าไปศึกษาอยู่ที่ศูนย์แล้วค่ะแต่ไม่มีค่าอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ไม่มีค่าหนังสือเรียน